จากการที่พรกฉุกเฉินนะคะที่ประกาศใช้โดยรัฐบาลต้องถูกจำกัดอำนาจและบทบาทในการดำเนินงานโดยศาลแพ่งค่ะที่ถึงแม้จะให้ดำเนินการต่อไปแต่ว่าข้อห้ามเก้าข้อกลับเอื้อประโยชน์ให้แก่ม็อบประชาธิปัตย์ดังนั้นประชาชนส่วนใหญ่จึงเห็นด้วยที่รัฐบาลนั้นจะประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินติดตามจากรายงานค่ะ
จากการที่ม็อบประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายสุเทพเทือกสุบรรณและพรรคพวกได้ชุมนุมสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมานานนับสี่เดือนและถึงแม้รัฐบาลจะมีการประกาศยุบสภาแล้วก็ตามแต่ม็อบยังไม่หยุดยังประกาศชัตดาวน์ปิดกรุงเทพมหานครสร้างความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นจนทำให้รัฐบาลรักษาการต้องประกาศพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินมาควบคุม แต่กลับถูกนายถาวรเสนเนียมแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ไปร้องต่อศาลแพ่งเพื่อขอความคุ้มครองชั่วคราวและศาลแพ่งได้ตัดสินตรงตามต้องการ โดยให้เหตุผลว่าการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์เป็นการชุมนุมสงบสันติปราศจากอาวุธทั้งทั้งที่เกิดเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นตลอดเวลาก็ตามและนี่คือเสียงของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องดังกล่าวนี้ด้วย
ผมคิดว่าน่าจะยกเลิก ดีกว่านะครับ เพราะว่าการที่ศาลแพ่งออก ข้อ กำหนดมาเก้าข้อก็เท่ากับยกเลิกพรกฉุกเฉินไปในตัวอยู่แล้วครับ
ค่ะ
การประกาศไปก็ไม่มีผลทางกฎหมาย ควรจะยกเลิกครับ ใช้อะไรไปก็คงไม่มีผลนะ
เพราะทำไมคะตรงนี้มองว่าเพราะอะไร
เพราะว่า จุดมุ่งหมายของเขายังไม่เปลี่ยนแปลง
ก็เลย
คือแย่งอำนาจรัฐกันไง คือการแย่งอำนาจรัฐกัน
ค่ะ
สึกถ้าไม่ยกเลิกมันก็อึดอัดอะ
อืม มองว่า
ถ้ายกเลิกมันก็ดีไปอย่างนึง
เพราะ
เพราะกฎหมายมันทำอะไรเขาไม่ได้เลย
อืมทำไมถึงมองว่ากฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้มองจากตรงไหนคะสะท้อน
ก็มองจากที่ศาลเขาออกกฎมาเก้าข้อ
อืมค่ะ
ถ้าออกมาแบบนี้ก็เท่ากับคุณก็บอกไปเลยว่า ห้ามใช้
ค่ะ
กฎหมายทำอะไรม็อบ
อืม
ให้เขาไอเดินประท้วงเดินไปปิดโน่นปิดนี่ตามอำเภอใจตามใจชอบอะไรเงี้ย
อืม
ให้เขาบอกเขาไปเลยไม่ต้องมาประกาศว่า ห้ามเก้าข้อประมาณเนี้ย
อืม
ให้เขาบอกไปเลยว่า คุณห้ามไปสลายม็อบห้ามทำโน่นทำนี่คือยกเลิกห้ามใช้กฎหมายไอ้พรกฉุกเฉินอะไรเงี้ย
ค่ะ
ให้ ให้เขายกเลิกไปเลย มันก็สบายใจดี
ค่ะ
ก็ถ้าใช้กฎหมายความมั่นคงมันก็โอเคนะเพราะตำรวจมันก็จะได้
ค่ะ
ทำได้ ดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าใช้แบบเก่ามันตำรวจทำอะไรเขาไม่ได้ก็ไปยืนดูเขาปิดโน่นปิดนี่เปล่าๆก็เผลอก็ไปโดนยิงอีกโดนกระทืบอีกอยากให้รัฐบาลบริหารต่อไปอ่ะ
ค่ะ
ด้านนางบุญธรรมแม่ค้าขายอาหารกล่าวด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกอัดอั้นต่อการกระทำของม็อบประชาธิปัตย์และการทำงานขององค์กรอิสระที่ไม่มีความเป็นกลาง
ทำโน่นทำนี่โดยกฎหมายรับรองอะไรไม่ได้เลยเราจะทำทำไมอ่ะ เราไม่ต้องทำ ก็อย่างนี้เราก็อยู่ลำบาก
คือเขาจะยกเลิกคือเห็นว่า
ยกเลิกไปเถอะเพราะว่าทำอะไรเขาไม่ได้ถ้าเกิดเขาไม่เดินเดินจิ้มตาเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดีแล้วจะให้เราทำยังไง ยกเลิกไปรัฐบาลสู้ต่อไปก็ทำแค่นั้นแหละ
แล้วจะใช้จดหมายอะไรดีอะคะ
กฎหมายอะไรที่ทำได้ที่ประชาชนอยู่รอดก็ทำไปเถอะ แค่นั้น พวกเราก็ไม่รู้จะต่อสู้แบบไหนจะพูดแบบไหนให้มันดีกว่านี้ เพราะว่ารัฐบาลก็เราก็ว่าเขาทำดีแหละ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพราะว่ามันออกมาเป็นแบบนี้แล้วกฎหมายออกมาเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็ตัดสินกันมาแบบนี้แล้วพวกเราประชาชนจะอยู่ยังไง เข้าข้างหรือไม่เข้าข้างก็ดูกันเอา เออก็แค่นั้น รัฐบาลก็สู้ไป พวกเราก็ตายไป แย่ไปทุกวันหากินลำบากทุกวันทุกวันไปแต่เขาจะปิดตรงไหนก็เป็นกำลังใจให้เขาปิดไป
ขณะที่นายนิคมช่างปาดประชาชนได้แสดงความคิดเห็นด้วยว่ารัฐบาลสมควรที่จะยกเลิกพรกฉุกเฉินเพราะประกาศไปก็ไม่สามารถดำเนินการกับกลุ่มผู้ชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์หรือคลี่คลายสถานการณ์บ้านเมืองได้เลย
ผมว่ายกเลิกก็ได้ไม่ก็ก็ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าที่เป็นทุกวันมันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ มองว่าที่มันไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นี่เป็นเพราะอะไรอะคะ
ก็เห็นเห็นอยู่ครับว่าเกี่ยวหลายหลายอย่าง
อืม
เกี่ยวกับองค์กรหลายอย่างอิสระหลายอย่างหรือ มันพรกฉุกเฉินมีก็ไม่มีประโยชน์เลย
ค่ะ
ยกเลิกยกเลิกจะดีกว่า เพราะว่าที่เห็นทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างนี้ทำอะไรกันไม่ได้ ต้องใช้มันต้องมันกฎหมายบ้านเรามันใช้ไม่ค่อยได้แหละกับคนบางกลุ่ม
ค่ะ
ขณะที่นายอุทัยอาชีพพ่อค้าขายอาหารตามสั่งหนึ่งในผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเปิดเผยด้วยว่า
จริงๆมันมันต้องไอ้ ยกเลิกไปเลยพี่ถูกถูกถูกต้องนะครับ ยกเลิกไปเลย เพราะว่ามันเป็นผมความรู้สึกผมนะเป็นความยุติธรรมเลือกข้างสำหรับศาลศาลที่สูงไม่ไม่อยู่ในที่สูงอ่ะที่ทุกคนคงหนูไม่อยู่ มามามาเก็บกว่าการเมือง
เกิดการเลิกพรกฉุกเฉินแล้วเนี่ยควรจะใช้กฎหมายอะไรมาเป็นการจัดการ
คือชั่วโมงนี้มันก็ทั่วไป <laughs> เราหวังหวังพึ่งไม่ได้นะ <laughs> หวังพึ่งไม่ได้ของเราเข้าไปมันมันไม่มีอะไรอ่ะตีกลับตีกลับหมดนะครับทำอะไรไม่ได้ช่วยตัวเองก็อยากบอกไอ้ทางพวก ศาลรัฐธรรมนูญว่าองค์กรอิสระว่าคุณ เงินงบประมาณของคุณอ่ะมาจากภาษีประชาชนทุกภาคส่วน
และทั้งหมดนี้เป็นเพียงเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งของประชาชนที่เห็นว่าการประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลไม่สามารถควบคุมและใช้ได้อีกต่อไปเพราะม็อบประชาธิปัตย์ยังคงเหิมเกริมสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนต่อไปอย่างต่อเนื่องทีมข่าว DNN รายงาน